หลวงปู่กลับมาแล้วเด็กน้อยหิวกันใหญ่เลย อาหารว่างยามบ่ายครับ น้องทองเล็กกับประกายเพชร กินสอง สองเหมียวหมดถาดไหม โอ้ใกล้จะหมดแล้ว ประกายเพชรอิ่มแล้วเหรอคะ ประกายเพชรอิ่มแล้ว ทองเล็กกำลังกินอยู่กับ แม่เพชรลาคนละถาดเหมาไปเลยเนาะ เหมาคนละถาดค่ะ เหมาคนละถาดค่ะ น้องน้องทองเล็กหมดถาดนั้นแล้ว มาต่อถาดนี้อีกโอ้โหกินใหญ่เลยอาหาร อาหารว่างยามบ่ายครับเป็นอาหารเปียกอาหารกระป๋อง อาหารสำเร็จ มีเหมียวหิววันนี้หลวงปู่มีภารกิจ กำลังกลับมาตอนบ่ายสามกว่าแล้ว วันนี้งานวัด ไม่ได้ทำ ไป กิจนิมนต์แล้วก็ไป ซื้อวัสดุในการก่อสร้างต่อเพิ่มเติม พี่สีออนฮามอนก็มา สีออนฮามอนก็หิวเหมือนกันครับ พี่สีออนฮามอนก็ พี่สีออนฮามอนก็หิวกินกัน ชอบปากกา ชอบปากกาซุ่มอยู่ตรงนี้ <laughs> ซุ่มอยู่ตรงนี้เห็นหลวงปู่มาก็มาหาหลวงปู่ละหาหลวงปู่ละเออ หาหลวงปู่ค่ะ คุณเพชรโรจน์เป็นไงบ้างคุณเพชรโรจน์ เพชรโรจน์กินอิ่มแล้ว โอ้ยกินอิ่มแล้วเช็ดปากเช็ดคอใหญ่เลย อิ่มแล้วครับผมอิ่มแล้ว ผมอิ่มแล้วหลวงปู่ไป ทำภารกิจมาครับ ผมหิวผมรอได้ครับ หลวงปู่มาแล้วผมกินก่อนเขาเลยครับอิ่มก่อนเขาเลยครับ ผมกินเยอะเลยท้องใหญ่เลยครับ ผมกินเยอะเลยพุงป้วนพุงอ้วนเลยครับ เพชรลาก็กินเยอะครับ เพชรลาก็กินเยอะค่ะ อ้วนเหมือนกันค่ะ พุงใหญ่เลยค่ะ น้องน้องบุญหลาย น้องบุญหลายเล่นกับ บุญหลาย มาเล่นกับ บุญเรือง บุญเรืองและ พี่ พี่พี่กุลแก้ว บุญหลายบุญเรืองพี่กุลแก้วค่ะ บุญหลาย บุญเรือง พี่กุลแก้ว ศรีสุดา อยู่กับไก่ อยู่ไก่สร้อยเพชร สร้อยเพชรเกร็ดมณีค่ะ เล่นด้วยกันนะอยู่ด้วยกัน บุญหลาย บุญหลายมีเพื่อนเป็นไก่ <laughs> บุญหลายมีเพื่อนเป็นไก่เล่นด้วยกันเร็ว เล่นด้วยกันเลย เล่นด้วยกัน ไพโรจน์มาอ้อนหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่เดินมาเล่นกับน้อง ไพโรจน์เดินมาอ้อนหลวงปู่มาถึงก็ นอนแผลเลย ถึงก็นอนแผลเลย ไพโรจน์กินเยอะอ้วนเลย ดูพี่กุลแก้วกับ บุญเรืองเขายังเล่นกันเขาไม่กินอะไรเลย ยามบ่ายไม่หิวนะ เล่นกันน่ารักจังเลยค่ะ เล่นกันน่ารักจังเลยค่ะ ครับคลิปบ่ายนี้หลวงปู่ก็นำ ภาพอันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียว ที่เฝ้ารอหลวงปู่กลับมาจากภารกิจ ได้อาหารว่างไปแล้วนะ บ่ายสามกว่าๆให้ก่อนเวลา เดี๋ยวถ้าหิวก็ให้อาหารเย็นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้อาหารว่างไปก่อนเพราะ หิวกันแล้วครับ ก็ขอความสุขจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอ อำนวยอวยชัยให้กับทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ สมปรารถนาทุกประการเทอญ แล้วค่อยติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อนุโมทนาสาธุ